เจ้าของร้านโกงภาษีได้ เข้าใจไหมครับ ของรัฐบาลเกาหลีเพื่อเก็บภาษี ใช้ลูกกัดได้ทุกที่ทุกคันนะครับ จะได้ของรัฐบาลเกาหลีมีสตังค์เยอะแล้วก็ช่วยกัน สวัสดิการหรือคนจนคนพิการนะครับถ้าสมมติของรัฐบาลเกาหลีไม่มีตังค์ก็มีปัญหาเยอะมาก เพราะฉะนั้น ช่วงนี้นะครับรัฐบาลเกาหลีบอกว่าใช้ลูกกัดเยอะๆ ปีหนึ่งนะครับใช้ลูกกัดเยอะขึ้นภาษีให้ ขึ้นภาษี ให้นะครับอย่างเช่นสมชัยนะครับปีนี้นะใช้ลูกกัด100,000 บาทไทยแต่คุณปีนี้ ภายใน1ปีก็ใช้ลูกกัดแค่10,000 บาทไทยก็สมชัยเยอะกว่าคุณ10 เท่าใช่ไหมครับสมชัยนะครับ เดือนธันวานะครับรับภาษีด้วยนะรับภาษีก็ประมาณ 3% นะครับ 100,000 บาทไทย 3% เท่าไหร่อ่ะ คือโอ้รับตังค์สมชัยรับตังค์รับภาษีนะครับรับตังค์ก็นี่ 3,000 บาทไทยครับ ก็ใช้ลูกกัดเยอะโอ้จะได้ก็นี่ ได้รับผลประโยชน์เยอะกว่านะครับ จะได้ ของรัฐบาลเกาหลีมีตังค์เยอะอ๋อ หลานนี้นะครับเดือนหนึ่งขายของเท่าไหร่หรือได้มาโอเคภาษี 9% 9% 10% 20% นะครับ แล้วก็ ที่เกาหลีนะครับ ใช้ลูกกัดถูกกว่าเงินสดนะครับ
เราอยากเดินถ่ายเพราะว่าที่มันตกแล้วมันจะไม่มีบนต้นไม้
เข้าใจไหมครับ
นี่มันมีหิมะบนต้นไม้
ใช้ลูกกัดถูกกว่าเงินสดอย่างเช่น สมใจเมื่อกี้ก็นี่สวนสนุกแอปเปิลแลนด์นะครับถ้าสมมติใจตั้งเงินสดนะคนละเท่าไหร่ 39,000 วอนนะ คนละ 39,000 วอนแต่สมใจก็ใช้ลูกกัดเสร็จปุ๊บ ลดได้ 20% ครับ ใจตั้งเงินสด ราคาตายตัวแต่ใช้ลูกกัดลดไป 20% แล้วก็ที่ห้างสรรพสินค้านะห้างสรรพสินค้าสมชัยก็นี่เวลาใจตั้งเงินสดราคาตายตัวแต่ใช้ลูกกัดนะลดได้ 10 ถึง 50% นะครับแล้วแต่ยี่ห้อนะครับทำไมใช้ลูกกัด ดีถูกกว่าเงินสด ถ้าสมมตินี่ใช้ลูกกัดเยอะของรัฐบาลนะครับช่วยกันบริษัทหรือ ช่วยกันประชาชนด้วยเพราะฉะนั้นราคาถูกๆนะครับ แต่ถ้าสมมติ ทุกคนก็ในใจเงินสดนะของรัฐบาลเกาหลีมีตังค์นิดเดียวนะครับเก็บภาษีนิดเดียวทุกคนก็พูดโกหกโอ้เดือนนี้แค่ใครคำแค่10,000 บาทไทยเองโอ้ยไม่มีตังค์ ตายแน่นอนพวกทุกคนพูดแบบนี้เหมือนกันหมดอ่ะ ก็เลยเก็บภาษีไม่ได้อย่างมากๆแต่ใช้ลูกกันหมดทุกทีนะครับคนเกาหลีเวลาจ่ายตังค์ใช้ลูกกันหมดแล้วนะครับก็เลยนี่พูดโกหกไม่ได้ก็นี่เก็บภาษี ขึ้น เก็บภาษีก็ตรงๆนะครับอ๋อดีมากนะครับเดี๋ยวใกล้จะถึงศูนย์ส่งของรัฐบาลนะครับ ที่นี้นะครับ